สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet นะครับ ขอนำเสนอนะครับ วัตถุมงคล แนวเครื่องรางของขลังครับ ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคนะครับ สวนกระแสยุคโควิดเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ซึ่งหลวงพ่อปัจจุบันนะครับอายุ เก้าสิบเก้า ปีแล้วนะครับ วันนี้นะครับแอดมินจะขอนำเสนอนะครับ มีดทรงปลีกุ้งนะครับ ซึ่งเป็น ทรงที่นิยม ที่สุดของวัดในปี หกสาม นะครับผม ซึ่งมีความพิเศษยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทรงปลีกุ้งนะครับจะแตกต่างจากทรงธรรมดาครับก็คือ นะครับส่วนโค้งส่วนเว้า นะครับ นี่ครับสวยนะครับ ซึ่งหนึ่งเดือนนะครับ จะออกให้บูชาแค่เดือนละครั้งเท่านั้นนะครับทำให้สัดส่วน นะครับจึงมี น้อยกว่าทรงปกตินะครับ ทำให้ นะครับการเล่นหานะครับจึงมีความนิยมมากกว่านะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ทั้งสี่เล่มนี้ครับก็เป็นลายกรงจักรนารายณ์ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเป็นทรงปีกุ้งนะครับเริ่มจากเล่มแรกนะครับ อันนี้เป็น เสาห้าปีหกสามนะครับมีโค้ด นะครับ เสาห้านะครับแล้วก็พัดเก้าเก้าชัดเจนนะครับผม ปิดทองเดิมมาจากพิธีนะครับ สนนราคาก็ปัจจุบันก็ ทะลุ สี่พัน แล้วนะครับ นะครับใครที่สนใจครับติดต่อแอดมินนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น มีด วัดปกตินะครับแต่มีปิดทองเดิมจากในพิธีนะครับ นะครับก็เป็นทรงปีกุ้งนะครับ ต่อโค้ดพัดเก้าเก้าชัดเจนนะครับทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่เป็นปีหกสามนะ ส่วนเล่มต่อไปเนี่ยครับ ก็จะมีรอยจานที่ฝักด้วยครับสวยงามเลย นะครับทรงปีกุ้งนะครับ ลายกรงจักรนารายณ์นะครับ สวยงามมากนะครับ อีกเล่มก็เช่นกันนะครับ ลายกรงจักรนารายณ์นะครับต่อโค้ดพัดเก้าเก้าชัดเจนนะครับผม ที่ฝักนะครับมีรอยจานด้วยนะครับ เป็นหมึกสีทองนะครับสวยงามนะครับ สนนราคามีดทรงปีกุ้งนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน แล้วนะครับผม ส่วนมีดวัดธรรมดาก็ทะลุ สามพัน ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะไล่ ไล่กันขึ้นมานะครับ ส่วน นี่เป็นมีดเสาห้านะครับเป็นมีดวาระนะครับ ก็ นะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับอันนี้คือ ทะลุ สี่พัน ไปแล้วนะครับผม จำนวนการสร้างนะครับสองร้อยเล่มนะครับผม นะครับ หายากแล้วครับมีดวาระนะครับมีพิธีปลุกเสกที่ดีนะครับ มีการเตรียมการที่ดีนะครับ ส่วนมีดวัดก็ก็ใช้ได้หมดนะอ่าแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนชอบ มีดวาระนะครับบางคนชอบมีดวัดนะครับ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับของหลวงพ่อปลุกเสกนี่ดีทั้งสิ้นนะครับดีทั้งหมดนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ บอกเลยนะครับอันนี้ไม่ได้โปรโมทให้นะครับเพราะผม ก็ได้ นะครับได้ รับประสบการณ์เรื่องของโชคลาภนะครับ ก็ได้มาเยอะนะครับไม่ได้เกี่ยวกับถูกหวยอะไรเลยครับก็เกี่ยวกับการค้าขายนี่แหละครับ นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet นะครับท่านใดที่สนใจนะครับผม ติดต่อแอดมินนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับผม ทักไลน์กันเข้ามาคุยกันนะครับ ต้องการรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับแอดมินให้คำปรึกษาได้ครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ